ครับวันนี้นะครับจะนำเสนอที่ดินแปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับเป็นที่ดินที่ทำเลดีนะครับอยู่ติดกับถนนคอนกรีตเสริมเหล็กถนนสาธารณะขนาดสองช่องทางการจราจร แปลงนี้นะครับจะอยู่ห่างจากถนนเส้นหลักก็คือถนนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งห้าศูนย์มาประมาณแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะ คลิปนี้อยู่กับผมนะครับวิทยานะครับและทีมงานเช่นเคยครับวันนี้นะครับจะนำเสนอที่ดินแปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับเป็นที่ดินที่ทำเลดีนะครับอยู่ติดกับถนนที่เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กถนนสาธารณะขนาดสองช่องทางการจราจรนะครับมีความกว้างของถนนอยู่ที่ประมาณหกเมตรเลยรถยนต์สามารถวิ่งเข้าออกสวนทางกันมายังแปลงถึงหน้าแปลงที่ดินได้ด้วยนะครับ แปลงนี้นะครับจะอยู่ห่างจากถนนเส้นหลักก็คือถนนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งห้าศูนย์มาประมาณแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับทางเลี้ยวลงมาก็เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กเลยมาถึงยังหน้าแปลงที่ดินเลยนะครับแปลงนี้จะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชประมาณสามสิบสี่กิโลเมตรนะครับ แปลงนี้จะอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านถนนโพหมู่ที่ห้าตำบลถนนโพอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับเอกสารสิทธิ์นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับหรือว่านสสี่จนะครับนะครับด้านทิศใต้นะครับอยู่ติดกับถนน คอนกรีตเสริมเหล็กนะครับที่ผมยืนอยู่นะครับและก็ด้านทิศตะวันตกก็อยู่ติดกับถนนสาธารณะที่เป็นถนนดินนะครับความกว้างของถนนดินอยู่ที่ประมาณสี่เมตรนะครับ ด้านทิศ ใต้นะครับจะมีความกว้างอยู่ติดกับถนนคอนกรีตอยู่ที่ห้าสิบสามเมตรเลยนะครับและด้านทิศตะวันตกอยู่ติดกับถนนดินมีความกว้างของหน้าแปลงที่ดินอยู่ที่สามสิบเมตรนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับแปลงนี้มีเนื้อที่รวมอยู่ที่หนึ่งไร่เต็มนะครับ เสนอขายนะครับยกแปลงในราคาเพียง สามแสน บาทเท่านั้นเอง นะครับ ในส่วนของไฟฟ้าประปานะครับ แปลงที่นี้ยังไม่มีไฟฟ้ายังไม่มีประปานะครับ ยังอยู่ห่างออกไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับสามารถที่จะ ใช้โซลาร์เซลล์ในการที่จะมา ทดแทนพลังงานเกี่ยวกับไฟฟ้าได้นะครับสามารถที่จะเจาะ บ่อบาดาลแล้วก็ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ดูดน้ำจากบ่อบาดาลขึ้นมาใช้ยังแปลงที่ดินของเราได้นะครับแปลงนี้นะครับ เพื่อนบ้านก็จะมาทำเป็นบ้านสวนหรือว่าทำเป็นสวนผลไม้นะครับขุดลอกคลองแล้วก็ทำสวนผลไม้อยู่ใกล้ๆนะครับเส้นทางเข้าออกก็ไม่เปลี่ยวนะครับไม่แล้วก็ไม่แออัดด้วยนะครับแปลงที่ดินของเรานะครับแปลงนี้นะครับ ได้ทำการรังวัด สอบเขตเรียบร้อยนะครับแบ่งเขตให้เห็นชัดเจนนะครับมีหลักหมุดของกรมที่ดินอยู่ครบทุกจุดทุกมุมของแปลงที่ดินจะสังเกตเห็นได้จากเสาคอนกรีตสีแดงๆแล้วก็บริเวณ โคนต้นเสาก็จะมีหลักหมุดของกรมที่ดินครบทุกจุดทุกมุมเลยนะครับรูปแปลงก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงามมากๆนะครับ เราจะทำการบินโดรนแล้วก็ตีเส้นสีแดงๆให้ท่านได้รับชมรูปแปลงลักษณะของรูปแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะมากๆนะครับที่จะมาทำเป็น ปลูกเป็นบ้านสวนหรือว่าจะมาทำเป็น ขุดลอกเป็นโคกหนองนา ก็ได้เช่นกันนะครับหรือจะซื้อเก็บไว้เพื่อทำกำไรในภายภาคหน้าก็ได้จะซื้อเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติให้กับลูกกับหลานก็เหมาะมากๆเช่นกันนะครับปัจจุบันสภาพ แปลงที่ดินแปลงนี้เป็นที่นานะครับมีความลึกต่ำกว่าถนนด้านหน้าแปลงที่ดินประมาณหกสิบเซนติเมตรนะครับด้านข้างก็จะต่ำกว่าถนนดินอยู่ประมาณสามสิบเซนติเมตรได้ นะครับ แปลงนี้นะครับจะอยู่ห่างจากองค์การบริหารส่วนตำบลถนนโพมาประมาณสี่กิโลเมตรและอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอโนนไทยตลาดสด ห้างสรรพสินค้าโลตัสนะครับโรงพยาบาล แล้วก็ ร้านสะดวกซื้อต่างๆของอำเภอโนนไทย นะครับ แล้วก็สถานที่ราชการสำคัญสำคัญของอำเภอโนนไทยต่างๆก็จะอยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณสิบสามกิโลเมตรนะครับเป็นแปลงที่ดินที่อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณสามสิบสี่กิโลเมตรและห่างจากกรุงเทพมาประมาณสองร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับเป็นที่นานะครับไม่มีประวัติน้ำท่วม นะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมากๆถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรเลยทีเดียวนะครับในเขตพื้นที่ของบ้านถนนโพหมู่ที่ห้าตำบลถนนโพอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าโฉนดครุฑแดงนะครับนสสี่จทำการรังวัดแบ่งแยก ปักเสาคอนกรีตปักหมุดให้เห็นชัดเจนครบทุกจุดทุกมุมเรียบร้อยนะครับเนื้อที่รวมอยู่ที่หนึ่งไร่เต็มนะครับเสนอขายยกแปลงในราคาเพียง สามแสน บาทเท่านั้นเองนะครับอยู่ติดกับถนนสาธารณะทั้งสองด้านด้วยนะครับ ครับหากท่านใดสนใจนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถที่จะเดินทางมาชมแปลงที่ดินของเราก่อนก็ได้นะครับเราจะทำการปักหมุดแนบพิกัดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ท่านได้เดินทางเข้ามาชมที่ดินแปลงนี้ได้ด้วยตนเองนะครับหรือว่าจะโทรศัพท์มาสอบถามรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมกับเราก็ได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ นะครับหรือจะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเข้ามาเพื่อจะขอดูเกี่ยวกับเอกสารด้านโฉนดนะครับหรือว่า รายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมทางไลน์ก็ได้นะครับเราจะมี การ ให้เพิ่มเพื่อนทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้า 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 นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝาก พิจารณาที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกับผมได้ใหม่นะครับในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้รับชมคลิปของเรานะครับสวัสดีครับ